أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ก็พี่น้องที่รักครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับ99พระนามอันไพจิตรของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากหนังสือของ อาจารย์ซาดวารีนะครับผมก็เอกสาร มีขายอยู่นะครับตามร้านหนังสือนะครับผม ส่วนที่ดาวน์โหลดผมไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันในพระนามที่9ก็คือพระนามอัลอิลาห์อัลอิลาห์ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆแปลว่าพระเจ้านะครับผม คำว่าอิลาห์เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูคำนี้จะถูกกล่าวในคำกล่าวกะลิมะชาดะของมุสลิมเราใช่ไหมครับที่ว่าลาอิลาฮะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วก็มุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลาฮ์แปลว่าพระเจ้าพระเจ้าคือผู้ที่คู่ควรแก่การได้รับการเคารพสักการะอย่างแท้จริง อย่างที่คุยกันในตอนที่ผ่านมานะครับจะมีอยู่2พระนามของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าบางครั้งจะมีการสับสนกันบ้างพระนามแรกก็คืออัลร็อบพระนามที่2ก็คืออัลอิลาฮ์ สองพระนามนี้บางทีแปลเหมือนกันว่าพระเจ้าในภาษาไทยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ที่เราคุยกันไปในตอนที่แล้วก็คือร็อบบุญเนี่ยจะหมายถึงผู้ที่คอยดูแลผู้ที่สร้างผู้ที่เป็นเจ้าของเราผู้ที่ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราอันนี้คือร็อบบุญจะเป็นในด้าน พระองค์ทำอะไรให้กับเราบ้างอัลร็อบนะครับความหมายจะเป็นความหมายในเชิงว่าพระองค์ทำอะไรให้กับเราส่วนคำว่าอัลอีลาที่แปลว่าผู้ที่ถูกสักการะเนี่ยแปลว่าเราเป็นผู้ที่ทำอะไรให้กับพระองค์บ้างเคารพสักการะต่อพระองค์เพราะฉะนั้นร็อบบุญกับอีลาความหมายนั้นอยู่กันคนละหมวดอยู่กันคนละแผนก ซึ่งก็อย่างที่บอกครับบางทีในอธิบายบางทีในแปลกุรอานบางทีเขาอาจจะใช้คำเดียวกันไปเลยว่าพระเจ้าซึ่งมันจะลดความงดงาม ของสำนวนอัลกุรอานลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตดูเวลาเราขอดุอาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่ได้ขอจากอีลาแต่เราจะขอจากร็อบบุญ เพราะร็อบบุญเป็นพระนามที่เกี่ยวข้องกับการมอบให้ ส่วนอีลาเราจะพูดเวลาที่เรายืนยันถึงจุดยืนของเราว่าเราจะกราบไหว้เพียงพระองค์เท่านั้นอันนี้จะใช้คำว่าอัลอิลา อิลาที่แปลว่าพระเจ้าหรือว่าผู้ที่ถูกสักการะนะครับผมพระอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานครับผมพระกล่าวไงครับอินนะนีอานัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาอานะฟะบุดนีวะอะกิมิสศอลาตะลิซิกรีพระกล่าวไงครับ แน่นอน ข้าคืออัลลอฮ์พระอัลลอฮ์คือพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาอิลาฮะที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากฉัน ฟะอบุดนี ก็แปลว่ามีพระเจ้าไม่มีผู้ที่คู่ควรแก่การถูกเคารพสักการะนอกจากฉัน ถ้ามีคำถามว่าทำไม เราถึงต้องเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เท่านั้นเราก็ต้องกลับไปดูความหมายของร็อบบุญ เพราะพระอัลลอฮ์สร้างเราเพราะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของเราเพราะพระอัลลอฮ์ดูแลเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราในชีวิตทั้งความสะดวกสบายทั้งทุกสิ่งทุกอย่างการรอดพ้นแล้วก็อีกเกินจินตนาการเพราะฉะนั้น ในเมื่อมีเพียงพระอัลลอฮ์ที่นั้นที่ให้กับเราแล้วเราจะไปกราบไหว้ใครอีกใช่ไหมครับเพราะไม่มีใครให้อะไรกับเราไม่มีใครให้คุณให้โทษกับเราได้นอกจากพระอัลลอฮ์จะให้อนุมัติเพราะฉะนั้น ถ้ามีคำถามหรือบางทีลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าบางทีเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเราหรือใครก็ตามที่มาถามเราว่าเนี่ยทำไมต้องกราบไหว้อัลลอฮ์ด้วยเพราะเราบังคับให้เรากราบไหว้หรือเป็นเผด็จการเลยเราก็ตอบว่าไม่ใช่เลย มันเป็นสิ่งเล็กน้อยที่สุดแล้วที่เราจะสามารถตอบแทนความยิ่งใหญ่อันมหาศาลของพระอัลลอฮ์ได้ ถ้าเขาไม่เข้าใจก็อย่างที่บอกก็คือต้องกลับไปให้เขาเรียนรู้เรื่องของร็อบบุญก่อน เมื่อเข้าใจร็อบ มาหาอิลานี่คือจะมาโดยอัตโนมัติเลยก็คือแน่นอนก็ต้องกราบไหว้แต่เพียงอัลลอฮ์สิ เพราะพวกเราให้แต่ละอย่างพวกเราให้เราสังเกตดูทั้งในร่างกายของเราทั้งนอกร่างกายของเราทั้งท้องฟ้าทั้งชั้นฟ้าทั้งแผ่นดินทั้งสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทั้งดวงอาทิตย์ทั้งดวงจันทร์ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทั้งหมดสร้างมาเพื่ออย่างประโยชน์ให้กับเรานี่คือความเมตตาของพระอัลลอฮ์ที่มีต่อเราความเมตตาของร็อบที่มีต่อเราเพราะฉะนั้นเราจึงกราบไหว้อิลาฮ์เพียงองค์เดียวก็คือพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสละกล่าวไงครับ ฟะอบุดนีดังนั้นจง ทำอิบาดะห์ต่อฉันก็คือจงทำให้ฉันพอใจอย่าไปทำให้คนอื่นพอใจเพราะคนอื่นไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรแก่เจ้าวะกิมิสซอลาตะลิซิกรีแล้วก็จงทำการละหมาด ไม่ใช่ทำการละหมาดเฉยๆต้องรักษาการละหมาดด้วยดำรงไว้ซึ่งการละหมาดลิซิกรีเพื่อที่จะได้คิดถึงฉันเพราะคนเราเนี่ยลืมง่ายลืมเร็วพี่น้อง เราตื่นลืมตาขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องดุนยาเข้ามาอยู่ในหัวแล้วละ ไหนจะต้องเกี่ยวกับเรื่องบางคนยังเรียนอยู่ก็อาจต้องเตรียมตัวเรียนและมีงานค้างหรือเปล่าบางคนไปทำงานหรือบางคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็มีอามานะส่วนตัวของตนตื่นเช้ามาปุ๊บมันก็มีแต่งานที่พร้อมจะถาโถมเข้ามาทั้งตอนกลางวันตอนพักตอนอะไรก็ตามยิ่งอยู่กับดุนยายิ่งลืมอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นถามว่าการละหมาดเป็นประโยชน์ให้แก่ใครการละหมาดเป็นประโยชน์ให้กับตัวเราเองเพื่อไม่ให้เราหลงลืมอัลลอฮ์ เพราะอะไรครับใครก็ตามที่หลงลืมอัลลอฮ์ความเป็นอยู่เขาคับแคบแน่นอน พระอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานฟะอินนะละฮูมะอิชะตันดังกา ความเป็นอยู่ในดุนยาต่อให้เขาเป็นคนรวยชีวิตเขาก็คับแคบ ชีวิตเขาก็ยากลำบากชีวิตเขาก็มีแต่ความเครียดมีแต่ความกดดัน แต่ถ้าเป็นมุสลิมจะรวยหรือจะจนถ้าเราผูกพันอยู่กับพระอัลลอฮ์คิดถึงพระอัลลอฮ์ตลอดเวลา ความรวยก็ทำให้เรามีความสุขได้ความจนก็ทำให้เรามีความสุขได้ความรวยก็ไม่ทำให้เราเสียคนความจนก็ไม่ทำให้เราเสียคนงานเยอะแค่ไหนก็ไม่ทำให้เราเสียคนเพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่าไงครับว่าอากิมิสซอลาตะลีซิกรีดังนั้นเจ้าจงทำการละหมาดรักษาการละหมาดสิเพื่อที่เจ้านั้นจะได้คิดถึงข้า นี่ก็มีการใช้คำว่าอิลาละแต่หมายถึงไม่มีพระเจ้าอื่นไม่มีอิลาอื่นนอกจากอัลลอฮ์ต่อไปครับ บางคนอาจจะบอกแล้วไหนล่ะที่ว่าเป็นพระนามของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เรามาดูสุเราะห์ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือสุเราะตุนนัสหลังจากที่เราอ่านว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอะอูซุบิร็อบบินนัสมาลิกินนัสถูกไหมครับแล้วก็อิลาฮิน นัส อายะที่3ของสุเราะตุนนัสพระกล่าวไงครับพระอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าแห่งมนุษยชาติคือเป็นผู้ที่ คู่ควรที่สุดเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่มนุษย์จะต้องกราบไหว้ อิลาฮินนัสไม่มีใครอีกแล้ว ต่อให้เป็นคนที่มีบุญคุณมากกับเราแค่ไหนก็ตามจะเป็นคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคู่ครองจะเป็นใครก็ตามไม่มีอีกแล้วอิลาฮินัสพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ อีกอายะหนึ่งพระกล่าวนะครับว่าอิลาฮุกุมอิลาฮุนวาฮิดุนลาอิลาฮะอิลลาฮุวะรเราะห์มานอัรเราะฮีมในซูเราะห์บะเกเราะห์อายะที่163พระกล่าวว่าและพระเจ้าของพวกเจ้านั้น อิลาฮุนเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว มีองค์เดียวเท่านั้น ลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากพระองค์ ผู้เมตตาอัลรอฮีม อัลรอฮ์มานก็คือผู้ที่เมตตาทุกสรรพสิ่งโดยไม่แบ่งแยกว่าได้คู่ควรได้รับหรือไม่ในโลกดุนยาส่วนอัลรอฮีมคือผู้ที่จะเมตตาให้กับผู้ที่คู่ควรได้รับเท่านั้น ใครล่ะคือผู้ที่คู่ควรได้รับความเมตตาอย่างแท้จริงจากพระเจ้าก็คือบ่าวที่คิดถึงพระองค์ตลอดเวลาบ่าวที่กราบไหว้พระองค์ก็กลับไปหา อิลาห์ กลับไปหาอิลาห์อิลาฮุนวาฮิด ผู้ที่กราบไหว้อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวพวกอัลลอฮ์ก็จะเมตตาเขาทั้งรอห์มานทั้งรอฮีมเขาจะได้ทั้งสองคุณลักษณะที่มาจากสองพระนามนี้ นักวิชาการมีความเห็นต่างกันครับว่าอิลาห์เนี่ยเป็นพระนามของพระอัลลอฮ์ไหมหรือว่าอิลาห์เป็นคุณลักษณะของพระองค์ คือพระองค์นั้นเป็นผู้ที่คู่ควรได้รับการสักการะอันนี้แน่นอนไม่มีขีลาฟ การบอกว่าอิลาห์เป็นซีฟาของอัลลอฮ์เนี่ยไม่มีขีลาฟเป็นผู้ที่คู่ควรได้รับสักการะเพียงองค์เดียวเท่านั้นแต่เป็นพระนามของพระอัลลอฮ์ไหมในนักวิชาการ65ท่านที่อาจารย์ซาดค้นมาเนี่ยมีอยู่9ท่านที่ลงความเห็นว่า อัลอิลาห์ก็เป็นพระนามของพระอัลลอฮ์ด้วยไม่ใช่เป็นเพียงแค่คุณลักษณะแต่เป็นพระนามด้วยก็มีอยู่9ท่านนะครับผมซึ่ง อันนี้ก็วัลลอฮุอาลัมละวัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับผม แต่ว่าประเด็นครับ เรื่องของความหมายไม่มีขีลาฟแน่นอนพระอัลลอฮ์นั่นคือพระเจ้าที่แท้จริงไม่มีผู้ใดควรคู่แก่การสักการะนอกจากได้รับนะผู้ควรที่จะถูกสักการะนอกจากพระองค์เท่านั้นพระองค์มีคุณลักษณะอันสูงส่งครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพระองค์นั้นเป็นที่พึ่งของทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยตัวเองบางคนเข้าใจว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองฉันไม่ต้องพึ่งใครไม่ใช่หรอกถึงเวลาเรามีโรคใครถึงเวลามีโรคภัยถึงเวลาเราโดนทดสอบด้วยกับบททดสอบใดก็ตามเนี่ย อันนั้นแหละเราถึงจะรู้เลยว่าตกลงเราไม่ได้มีความสามารถอะไรกับตัวเราเองเลยเพราะฉะนั้นผู้ที่เคารพสักการะต่อพระอัลเลาะห์เป็นประจำพระอัลเลาะห์ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลเขาอย่างแท้จริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่ามุสลิมเราต้องรักษาไว้นะครับต้องรักษาต้องทำให้ได้ครับผม ในที่เนี้ย เราทำอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงองค์เดียวเพราะอะไรครับก็อย่างที่บอกเพราะพระองค์เป็นผู้เดียวเท่านั้นเลยที่สร้างเรามา มี อะไรอีกบ้างที่สามารถสร้างมนุษย์ได้ไม่มีบางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีเด็กกิฟมันมีเด็กหลอดแก้วมันจะมีการทำ DNA แล้วไม่ใช่เหรออาจารย์ทั้งหมดมันไม่ใช่เป็นผู้สร้างที่แท้จริงเอาวัสดุที่พระเจ้ามีมาเอาไปขยายต่อแค่นั้นครับเขาไม่ได้สร้างมาจากความว่างเปล่า ไม่ได้สร้างแล้วเขาก็ไม่สามารถทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นพระอัลลอฮ์นอกจากเป็นผู้เดียวที่สร้างเราเป็นผู้เดียวที่เป็นเจ้าของเราด้วยบางคนอาจจะบอกว่าชีวิตนี้ฉันมอบให้กับเธอคนบุคคลนั้นเป็นที่รักฉันตายแทนเธอได้หรือว่าอะไรก็ตามแต่จริงๆเขาไม่ใช่เจ้าของเรา แล้วถึงเวลาถ้าเราตายเพื่อเขาจริงโลกหน้าเนี่ยเขาจะช่วยอะไรเราได้ไหม ถ้าพวกอัลลอฮ์ไม่ให้ช่วยไม่มีใครช่วยได้ในโลกหน้านะพี่น้อง เพราะฉะนั้นโลกนี้อาจจะรักกันแบบจะเป็นจะตายจะกลืนกินอะไรแค่ไหนก็ตามถึงเวลาโลกหน้าเนี่ยนับสี่นับสี่พูดเหมือนกันก็คือตัวใครตัวมันไม่มีใครคอยช่วยแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์เป็นผู้เดียวที่ทรงดูแลปกป้องเราเป็นผู้เดียวที่กำหนดริสกีให้แก่เรา เรามีริสกีเท่าไหร่พวกเราเป็นผู้กำหนดตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในครรภ์ของแม่ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าจะขอริสกีจะไปขอกับผู้อื่น เขาช่วยอะไรได้ไหมไม่ได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราได้ต่อให้เขามากองต่อหน้าเรา เราก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ให้คุณให้โทษแก่เราตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับบางคนบอกอ้าวอาจารย์อย่างถ้าเกิดเพื่อนฉันเขาเดินมาต่อยหน้าฉันเนี่ยแปลว่าเขาให้โทษฉันได้ไม่ใช่เหรอ พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่แท้จริงเราจะมีความเชื่อมั่นต่อให้คนทั้งโลกจะมารุมทำร้ายเราเรามีความเชื่อมั่นว่าไงครับกุลยูซีบานาอิลลามากะตะบัลลอฮุ จงกล่าวเถิดจะไม่มีอะไรมาเกิดแก่เราไม่มีอันตรายมาเกิดแก่เรานอกจากสิ่งที่ อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว พระองค์เป็นที่รักของเรา นี่คืออากีดะห์ของมุสลิมเราจะมีความเข้มแข็งมีความเชื่อมั่น แล้วก็จะมีจุดยืนที่หนักแน่นมั่นคงอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องพยายามปลูกฝังให้อยู่ในใจของเราแล้วก็คนที่เรารักให้ได้ครับผม ในซูเราะห์อิสราอัลลอฮ์กล่าวไงครับวะกอดอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาและผู้บาลของเจ้ามีบัญชาว่าสั่งใช้ว่ากำหนดว่าเจ้าอย่าเคารพผู้ใด นอกจากพระองค์ เท่านั้น ซึ่งในที่นี้ครับบาปที่ใหญ่ที่สุดจึงเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์สร้างเรามา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงเวลาเรากลับไปกราบไหว้สิ่งอื่นอันนี้จึงเป็นบาปที่หนักหนาที่สุด ก็มีคำถามพี่น้องที่ไม่เข้าใจครับหลายท่านก็มักจะถามว่าเนี่ยอาจารย์บางคนก็เป็นคนดีมากๆเลยนะแต่ว่า ทำไมล่ะทำไมเขาแค่ไม่เชื่ออัลลอฮ์เนี่ยเขาต้องถูกลงโทษเลยเหรอเขาต้องลงนรกเลยเหรอเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้เลยเหรอทั้งที่เขาเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่น คำถามนี้ ถูกถามกันมากครับแม้แต่มุสลิมเองครับบางท่านก็สงสัยประเด็นนี้บอกว่าทำไมล่ะก็แค่ กราบไหว้อัลลอฮ์แล้วกราบไหว้สิ่งอื่นด้วยหรือก็แค่ไม่เชื่ออัลลอฮ์แต่ก็ยังเป็นคนดีทำไมถึงไม่ได้รับการตอบแทน คำถามนี้เป็นคำถามที่ถ้าเรามาคิดดูๆนะครับมันไม่ถูกต้องตั้งแต่ในตัวของมันเองแล้วเป็นคำถามที่ไม่ make sense เพราะอะไรล่ะเรา ไปขอสวรรค์จากผู้ที่เราไม่เคยเชื่อเลยว่าเขามีจริงเราบางคนคือด่าว่าบางคน ฝ่าฝืนคำสั่งตลอดเวลาถามว่า make sense ไหม หรือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆครับก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดพี่น้องทำงาน มีพี่น้องมีลูกน้องเนี่ยสมมุติว่าพี่น้องมีลูกจ้างที่พี่น้องจ้างเข้ามาพี่น้องให้เงินเดือนเขาเอาแค่ให้เงินเดือนนะให้สวัสดิการให้บ้านให้รถให้อะไรทุกอย่างพร้อมหมดเลย ถึงเวลาเขาไปทำงานให้กับบริษัทอื่น ไปช่วยบริษัทอื่นช่วยเต็มที่ให้บริษัทอื่นนี่คือเจริญเติบโตแบบว่าก้าวหน้าแบบรวยเอารวยเอาแต่ว่าบริษัทที่ เป็นของพี่น้องอ่ะที่พี่น้องเป็นคนจ้างเขาเนี่ย เขากลับไม่เชื่อเขากลับไม่ช่วยมีงานอะไรเขาไม่ทำสักอย่างเลย ถามว่าพี่น้องยังจะให้เงินเดือนเขาอยู่ไหม เป็นไปไม่ได้จะเป็นใครไม่มีทางให้บางทีฟ้องด้วยซ้ำ เพราะอะไรครับก็คุณเอาจากเราไปแล้วทำไมคุณไม่ช่วยเราคุณกลับไปช่วยเหลือคู่แข่งเรา อันนี้มันก็ make sense ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าเขาเป็นคนดีอยู่ถ้าฝ่าฝืนพระเจ้าไม่แล้วถ้าจะเป็นคนดีก็คือได้แค่ตามคำนิยามของดุนยาคือเป็นคนดีของดุนยาซึ่งพวกเราไม่ลืมความดีที่เขาทำแน่นอนพวกเราก็จะตอบแทนเขาในดุนยาเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าก็แค่ไม่เชื่ออัลลอฮ์ไม่เชื่ออัลลอฮ์นี่คือเป็นเรื่องที่หนักที่สุดแล้วสำหรับมนุษย์ที่ว่าเกิดมาเพราะพระองค์ได้รับริสกีเพราะพระองค์ได้รับความดีงามทุกอย่าง จากพระองค์แล้วไปฝ่าฝืนพระองค์เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าแค่ทำชีริกไม่มีคำว่าแค่ไม่เชื่ออัลลอฮ์นี่เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่มนุษย์ต้องรู้ต้องยอมรับก็คือการมีอยู่ของพระเจ้าแล้วก็เชื่อมั่นว่าพระเจ้านั้นมีเพียงองค์เดียวเท่านั้น นี่คือจำเป็นครับผมเพราะฉะนั้นชีริกเนี่ยจึงเป็นบาปใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์กล่าวไงครับ มาดูวรรคนี้แล้วกัน มัสลุลลซีนะตัคซูมินดูนิลลาฮิเอาลิยะกะมะซลิลอันกะบูตตัคซัตบัยตันวะอินนะเอาฮะนัลบุยูติละบัยตุลอันกะบูตลาวกานูยะละมูนพวกเราได้บอกถึงข้อเท็จจริงครับ อายะก่อนหน้านี้ผมขอข้ามนะครับความหมายยอดเยี่ยมใช่แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ขอมาอายะนี้นะครับผมเพราะเราบอกไงครับเปรียบเทียบบรรดาผู้ที่เขาทำชีริก บอกว่ากราบไหว้อัลลอฮ์ถึงเวลาปุ๊บก็ไปแบบฉันอยากให้ธุรกิจฉันขายดีฉันไปเอานางกวักมา แล้วก็เชื่อว่านางกวักเนี่ยจะให้คุณให้โทษจะดึงริสกีมาหาเขาได้อันนี้คือชีริก หรือถึงเวลาปุ๊บไปแขวนตะกรุดถึงเวลาไปทำอะไรที่ไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำมันมีความหมายอะไรมันเป็นอะไรยังไงแต่เชื่อว่าตัวของมันให้คุณให้โทษได้เพราะเราบอกบรรดาผู้ที่ยึดเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ที่เชื่อว่ามันให้คุณให้โทษได้เนี่ย เปรียบประดุจดังกับ แมงมุมอะครับ ที่ใช้ใยเป็นบ้าน พวกเราใช้คำไว้น่าคิดครับอินนะเอาฮานัลบุยูติละบัยตุลอังกะบูตไม่มีบ้านไหนอีกแล้วที่จะบอบบางมากไปกว่าบ้านของ แมงมุม ใช่ไหมครับพี่น้องอะไรไปสัมผัสนิดนึงนี่คือแหลกหมดเลย ต้องเป็นเหยื่อตัวเบาๆที่เบากว่าใยแมงมุมที่มันจะจับได้แล้วก็มีแมงมุมที่สามารถเดินบนใยได้ แต่ถ้าเราดูครับบรรดารัง ที่อยู่อาศัยของสัตว์ทุกชนิดในโลก แมงมุมเป็นแมงที่อาศัยอยู่ในบ้านที่บอบบางที่สุดแต่ก็แน่นอนซุบฮานัลลอฮ์พระองค์สร้างมาให้เป็นแบบนั้นแล้วมันก็อยู่ได้โดยที่ไม่สูญพันธุ์ แต่พระองค์เปรียบเทียบให้รู้ว่าคนที่ไปยึดเอาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ก็เหมือนกับเขาเนี่ยไปยึดเอาบ้านแมงมุมเป็นบ้าน ถามว่ามันจะช่วยอะไรเขาได้ไหมไม่ได้แค่น้ำฝนมาก็กันฝนไม่ได้ลมมาก็ช่วยไม่ได้อันตรายมาไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้น นี่คือสัจธรรมพี่น้องเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอิบาดะห์อัลลอฮ์จึงสั่งให้เราห้ามทำชีริกนะ แล้วต้องมีความจริงใจต่อพระองค์ที่เราเรียกว่าอิคลาสวะมาอุมิรุอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนะฮุนะฟะวะยุกีมุสศอลาตะวะยุตุซซะกาตะวะซาลิกะดีนุลกัยมะในซูเราะห์บัยนะห์พระองค์บอกไงครับพวกเขาเหล่านั้นชาวคัมภีร์ต่างๆรวมทั้งมุสลิมเราทุกคนเนี่ยนะ ไม่ได้ถูกสั่งใช้ให้ทำอะไรเลยอัลลอฮ์ไม่ได้สั่งอะไรให้เกินความสามารถไม่ได้ให้เขาไปฆ่าตัวตายไม่ได้ให้เขาทำอะไรหนักอะไรเลย อัลลอฮ์เพียงแต่สั่งให้เขาทำให้อัลลอฮ์พอใจ อย่างจริงใจอย่างมีความอิคลาส แล้วก็เป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงทำดำรงการละหมาดจ่ายซะกาตเรื่องทั้งหมดเป็นข้อดีกลับมาตัวเขาเองหมดเลย พวกเราบอกว่านี่แหละคือศาสนาที่เที่ยงธรรม คำสั่งใช้ของอิสลามง่ายครับ ซึ่งท่านนบีมุสลิมก็ย้ำด้วยนะครับว่ามันอามิละอามาละไลซาอะลัยอัมรุนาฟะวะรัดดุนใครก็ตามที่ทำอะไรก็ตาม ที่เขาเข้าใจว่าเป็นอามัลอิบาดะห์แต่มันไม่ได้มาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูลฟะฮุวะรัดดุนมันจะถูกตีกลับคือไม่ถูกตอบรับเรื่องของบิดอะห์เป็นประเด็นที่ต้องระวังมากพี่น้อง เราเนี่ยพี่น้องบางคนเนี่ยคลั่งไคล้บิดอะห์มากกว่าซุนนะห์ซะอีกเราจะดูพบในหลายๆเหตุการณ์ครับผม หลายๆเหตุการณ์ที่ว่าเราเลือกบิดอะห์มากกว่าเลือกซุนนะห์ ซุนนะห์มีนบีทำแต่เราไม่ทำเราจะเลือกไปทำอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันดีกว่า มีอะไรที่ดีกว่าที่นบีทำหรือไม่มีพี่น้อง อย่างตอนละหมาดเสร็จอะพี่น้อง ถ้าเกิดบางทีเรามีเรื่องอยากจะขอดุอาก็ขอดุอาไปมันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่การที่สร้างให้เกิดเป็นพิธีกรรมที่ว่าหลังละหมาดจำเป็นต้องยกมือขอดุอาเป็นกลุ่ม ถ้าไม่ได้อ่านแล้วโกรธเลยเกลียดเลยอันนี้คือการอุตริศาสนาขึ้นมาทำรูปแบบขึ้นมาว่าต้องมีนะ ในสิ่งที่นบีไม่ได้บอกว่าต้องมีนบีบอกกว้างๆอยากขอคุณก็ขอ แต่เรามากำหนดรูปแบบการที่เราเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติให้มันกลายเป็นรูปแบบขึ้นมาอันนี้เรียกว่าบิดอะห์ คนบางคนรอดูอาอย่างเดียวทั้งๆที่ซุนนะห์มีนบีบอกไงครับก็หลังจากละหมาดหลังจากให้สลามเสร็จซิกรุลลอฮ์หรือคุณจะขออะไรคุณขอในสิ่งที่คุณอยากได้ไป เวลาไปขอเป็นกลุ่มเป็นอะไรรู้ไหมอิหม่ามขออะไรไม่รู้ อยากได้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่ารักษาไว้ เพราะอะไร เช่นเดียวกันในช่วงที่ผ่านมาครับปีใหม่ปีเก่าบางคนก็บอกนี่นะมีดูอานะจบปีเก่านะขึ้นปีใหม่นะเป็นดูอานะ ไม่ได้มีสายรายงานจากนบี บางคนอาจจะอ้างว่าโอเคมีหะดีษนะซึ่งก็มีคีลาว่าซอฮีฮ์หรือดออีฟ ที่ว่าซอฮาบะห์จะอ่านดูอาบทหนึ่ง โอเคถ้าคุณอ้างว่ามีหะดีษบทนั้นทำไมคุณไม่ขอตามบทนั้นทำไมไปขอบทที่ใครก็ไม่รู้แต่ง คืออ้างอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกับเมาลิดที่บอกว่ารักนบีรักนบีเนี่ยนบีทำยังไงในวันเกิดของท่านนบีถือศีลอด ถ้าคุณรักนบีจริงคุณจะแสดงความรักนบีวันเมาลิดคุณตกลงเลยว่าโอเคคล้ายวันเกิดของนบีถือศีลอดให้นบีเพื่ออัลลอฮ์ให้เราพอพระทัย เพราะนบีท่านบอกว่าที่ท่านถือวันจันทร์เนี่ยเพราะเป็นวันที่ท่านเกิด แล้วสิถ้ารักนบีก็ทำแบบซุนนะห์ก็มีทำไมถึงทิ้งซุนนะห์ไปล่ะ แล้วก็มาอ้างว่ารักนบี อันนี้มันกลายเป็นว่าเรารักอะไรกันแน่ เรารักอะไรกันแน่เป็นคำถามที่อยากจะชวนให้พี่น้องคิดผมไม่ได้บอกการแสดงความรักนบีผิดการแสดงความรักนบีเป็นวาญิบมุสลิมต้องรักนบี แต่การมาทำให้เป็นรูปแบบในศาสนาเนี่ย เปลี่ยนจากอาร์มให้เป็นคอสเนี่ยต้องมีตัวบท ถ้าตัวบทพูดอาร์มเราก็ต้องปล่อยให้มันอาร์มตัวบทบอกพูดกว้างๆเราก็ต้องปล่อยให้มันกว้างๆการที่เราจะจำเพาะอะไรให้มันเป็นรูปแบบขึ้นมาต้องมีตัวบทเท่านั้นนี่คือคำสอนของท่านนบีเช่นเดียวกันครับในกุรอานพระกล่าวว่ากุลอินนัสศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนลาชะรีกะละฮ์วะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะอัวลมุสลิมีนจงกล่าวเถิด การละหมาดของฉันการเชือดการทำอิบาดะห์ ศาสนกิจทุกอย่างของฉันการมีชีวิตอยู่ของฉันการตายของฉันนั้นเพื่ออัลลอฮ์ ผู้ดูแลแห่งสากลโลก ทำไมทำอิบาดะห์เพราะพระอัลลอฮ์ดูแลเพราะฉะนั้นอิลาฮุนกับร็อบบุนสองคำนี้ เกี่ยวเนื่องกัน แต่แต่ละคำมีการใช้งานที่ชัดเจนของตนเองร็อบบุนใช้ในด้านที่พระอัลลอฮ์ดูแลเราอิลาฮุนใช้ในด้านที่เรานั้นต้องกราบไหว้ต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นร็อบบุนกับอิลาฮุนนักวิชาการจึงแบ่งเตาฮีดออกเป็นเตาฮีดที่ในส่วนของพระอัลลอฮ์ที่พระอัลลอฮ์ทำให้กับเราที่เราต้องเชื่อมั่นว่าพระอัลลอฮ์ทำให้กับเราเพียงผู้เดียว แล้วในส่วนของเราเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราก็จะทำให้กับพระอัลลอฮ์ เพียงองค์เดียวก็เรียกเป็นเตาฮีดรูบูบิยะห์กับเตาฮีดอูลูฮียะห์ ก็มาจากคำว่าร็อบบุนกับอิลาฮุนเพราะฉะนั้นเตาฮีดต่างๆสิ่งที่ มีความสุขเวลาที่ใครมากราบไหว้เนี่ยเราก็ต้องออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นเพราะพวกเราบอกว่าให้ออกห่างจากสิ่งเหล่านั้น ในขณะที่บางคนก็ยึดเอาตัวเองเป็นพระเจ้าด้วยซ้ำบางคนบอกมีด้วยเหรออาจารย์ยึดตัวเองเป็นพระเจ้าก็เอาอารมณ์ตัวเองเป็นพระเจ้าไงพอเราสั่งอย่างนึงเขาบอกฉันยังไม่อยากทำฉันยังไม่ทำ เดี๋ยวรอแก่ก่อนเดี๋ยวฉันค่อยคุมฮิญาบเดี๋ยวฉันค่อยละหมาดเดี๋ยวฉันค่อยทำฮัจญ์เดี๋ยวค่อยอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยอย่างนี้ ระวังผู้ที่ยึดเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่พอมีตัวบทมาปุ๊บถ้าสอดคล้องกับอารมณ์ฉันทำถ้าไม่สะท้องฉันไม่ทำอันนี้อันตรายครับพี่น้องที่รักเรามาดูข้อบ่งชี้บางประการจากพระนามนะครับผมเมื่อพระเราเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว เราก็ต้องกราบไหว้ต่อพระองค์เพียงองค์เดียวอันนี้ชัดเจนถูกไหมครับจากอีละ หลังจากนั้น เมื่อกราบไหว้ต่อพระองค์เพียงองค์เดียวเราก็ต้องไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์ แล้วจะเป็นการขอความกลัวการมอบหมายความรักการอยากได้การรอดพ้นการที่เราจะเชื่อการที่เราจะบนบานก็ต้องทำเพื่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ไปทำที่หลุมฝังศพของคนที่ดีแล้วขอให้เขานั้นไปช่วยต่อรองให้กับพวกอัลลอฮฺอันนี้คือจุดเริ่มต้นของชีริกที่เกิดขึ้นกับชาวกุเรช เช่นเดียวกันครับต้องไม่แสวงหาสื่อกลางแล้วขอจากพวกอัลลอฮ์ที่โดยตรงก็ขอจากอัลลอฮ์โดยตรงสิทำไมต้องไปขอผ่านคนอื่น คือถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีขอแล้วอัลลอฮ์ไม่รับแล้วคิดว่าคนอื่นเขาจะดีกว่าเราจริงหรือเปล่า บางทีคนที่เขาไปขอ อาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าเราก็ได้วัลลอฮุอาลัมพี่น้อง เพราะนั้นเช่นเดียวกันการจะเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์ต้องใช้รูปแบบที่พระองค์กำหนดเท่านั้นที่พระองค์อัลลอฮ์กำหนดที่ท่านวิวซาบอกว่าเป็นแบบอย่างหรือที่มีตัวบทได้พูดไว้จะเป็นด้วยกับกว้างๆหรือแบบชัดเจนหรือแบบเจาะจงก็ต้องมีตัวบทเท่านั้นตัวบทไหนบอกกว้างๆเราก็ปล่อยให้มันกว้างๆตัวบทไหนจำเพาะเราก็จำเพาะ อย่ามาจำเพาะเองหรืออย่ามาเปิดกว้างเองในสิ่งที่ตัวบทไม่ได้ระบุไว้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะเราทำให้อัลลอฮ์พอพระทัยครับแล้วก็เราต้องพยายามสำนึกในบุญคุณของพระอัลลอฮ์ ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ออกห่างจากคำสั่งห้ามแล้วก็ ประเด็นสุดท้ายที่อาจารย์ซาดพูดไว้นะครับก็คืออย่ามอบความรักให้กับคนที่ตั้งตัวเป็นตอกูตอันนี้ก็ต้องระวังนะครับจะเป็นสิ่งของจะเป็นอะไรก็ตามที่เข้าข่ายตอกูตก็ต้องระวังครับพี่น้องที่รักยิ่งครับผม อันนี้ก็เป็นความหมายของพระนามอีลาซึ่งก็หวังว่า พี่น้องน่าจะ เข้าใจมากขึ้นตัวผมก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นอินชาอัลลอฮ์อีลากับร็อบบุญนะครับสองคำที่ว่าอยู่ร่วมกันแล้วก็มีความหมายที่ว่าเติมเต็มให้แก่กันและกันทักทายพี่น้องที่หนึ่งครับคุณ สุรนีโตเอ็มนะครับกำลังรับชมอัลฮัมดุลิลละห์ญะซากุมุลลอฮุค็อยรันกวิยากุมนะครับผมคุณนะซาดาสลามาวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คุณฮุสซาม คุณ ฮุสซาม บอกอัลลอฮุอักบัรครับผม คุณอบูฮัสนูนนะครับสลามครับจากพังงาก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องท่านใดที่ทักมาผมให้ข้อความก็ขอมาอัพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้อาจจะได้คุยกันแค่เรื่องของ พระนามของพระอัลลอฮ์เดี๋ยวในครั้งต่อไปมีโอกาสเรามาคุยกันต่ออินชาอัลลอฮ์ครับขอพระอัลลอฮ์เมตตาพวกเราทุกคนนะครับขอให้พวกเรานั้นได้รู้จักกับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วก็ขอให้เรานั้นเป็นบ่าวที่พระองค์รักตลอดไปอามีนครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมบัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยกัอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ